สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ โฟร์ Wheel ไว้ใช้งาน หรือจะเอาไว้ลุยสวนลุยไร่ วันนี้ทางช่อง พี ดี Auto Car มีรถกระบะสุดแกร่งมานำเสนออีกแล้วครับผม นั่นก็คือ Isuzu D-Max โฟร์ Wheel สามจุดศูนย์ Cab รุ่น เอส แอล ปี สองพันสาม คันนี้เลยครับ บอกเลยว่าสภาพพร้อมลุยพร้อมใช้งานจริง ๆ ครับ มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ารถกันก่อนเลยนะครับผม สภาพไฟหน้ายังใส ๆ เลยนะครับ ไม่มีหมองไม่มีเหลืองครับ กระจังหน้าโครเมียมก็ยังเงาวับ รับกับโลโก้ Isuzu ตรงกลางครับ กันชนหน้าเดิมๆติดรถมา สภาพดีครับ ไม่มีรอย และที่สำคัญคือมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้เยอะเลยครับผม เช่น ในช่วงหมอกหนาหรือฝนตกหนักเป็นต้นครับ ถัดมาที่ด้านข้างรถกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นกระบะตัวถังแคปครับผม กระจกมองข้างและมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ยังเงาวับอยู่เลย คิ้วกันสาดก็มีมาให้ครบทุกบานเลยนะครับ ช่วยกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยครับ ส่วนล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ลายสวยเลยครับ รัดด้วยยางโยโกฮาม่า จีโอแลนด้าซึ่งเป็นยาง all terrain บอกเลยครับว่าพร้อมลุยทุกสภาพถนนเลยครับ บันไดข้างก็มีมาให้เพื่อให้ขึ้นลงรถได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วนเรื่องฟิล์มรอบคันก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มืดกำลังดีเลยครับผม สภาพสีรถโดยรวมยังสวยอยู่นะครับผม เป็นสีเทาเงินเงิน ดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องกลัวเปื้อนง่ายเลยครับ สภาพสีอาจมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างตามปกติของรถปี สองพันสาม นะครับ อายุก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่โดยรวมแล้วยังสวยดูดีอยู่มากครับ มาดูที่ด้านหลังรถกันบ้างนะครับ ไฟท้ายเดิมๆยังใสๆเลยครับผม ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยครับ ฝาท้ายก็ยังสวยงาม โลโก้ Isuzu แล้วก็ สามจุดศูนย์ ดี ไอ Turbo แปะอยู่ครบครับ ส่วนกันชนท้ายก็เป็นกันชนเดิมติดรถครับ สภาพดีแข็งแรงทนทานครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลรหัส สี่ เจ เอช หนึ่ง นะครับ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เป็นเครื่องยนต์ยอดนิยมของ Isuzu เลยครับผม ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันมากๆครับ มาดูภายในรถกันบ้างนะครับผม เบาะเป็นเบาะผ้าสีเทานะครับ สภาพยังดีอยู่เลยครับผม สีภายในโดยรวมเป็นโทนสีเทาดำนะครับ ดูแลรักษาง่ายครับ พวงมาลัยสีก้านแบบเดิมๆครับผม เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เข้าเกียร์ง่ายไม่มีหลวมครับผม ส่วนออปชั่นต่างๆ ที่จำเป็นพื้นฐานก็มีมาให้ครบครันนะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนครับผม เครื่องเล่นวิทยุก็ยังใช้งานได้ปกติครับ สภาพโดยรวมภายในถือว่ายังคงความสมบูรณ์ไว้ได้ดีเลยครับผม ดูจากไมล์นะครับ วิ่งมา หนึ่งแส แปดหมื่นหกสิบห้า กิโลเมตร ถือว่าไม่เยอะเลยครับสำหรับรถปี สองพันสาม สภาพพร้อมใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยครับผมสำหรับ Isuzu D-Max โฟร์ Wheel สามจุดศูนย์ Cab รุ่น เอส แอล ปี สองพันสาม คันนี้นะครับผม เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลายๆ ทั้งในเมืองและนอกเมือง หรือจะเอาไปขนของลุยงานหนักๆ ก็สบายเลยครับผม แถมยังได้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่จะพาคุณไปได้ทุกที่ที่ใจอยากไปเลยครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถได้ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม คันนี้เจ้าของขายในราคาเบาๆ เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ